เด็กสมัยนี้หลอกยากจริงๆเลย เดี๋ยวไปตามหาเด็กที่ไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยดีกว่า เห็นนะมีขนม อร่อยอร่อยมาให้หนูกิน
วันนี้ปิดเทอมวันแรก ขอ อนุญาตไปเล่นข้างนอกหน่อยได้ไหมคะป๊าป๊า
ได้ค่ะ ได้จ้า หนูเป็นเด็กดีที่ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อน และถ้าเกิดเจอคนแปลกหน้า ห้ามรับของจากคนแปลกหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นขนมก็ห้ามรับนะ ถ้าเกิดรับไปอาจจะเป็นยานอนหลับก็ได้นะ เด็กสมัยนี้หลอกยากจริงๆเลย เดี๋ยวไปตามหาเด็กที่ไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยดีกว่า จะได้หลอกให้ขนม และลักพาตัวไปขาย ฮ่าฮ่าฮ่าเราจะใส่ยานอนหลับลงไปในขนมให้เด็กๆกิน และเราก็จะเอาเด็กๆที่หลับแล้วไปขาย เราจะได้เงินมาไปใช้จ่ายซื้อรถซื้อบ้าน ฮ่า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  สวัสดีจ้าเด็ก
สวัสดีจ้า
ๆ หนูมาเล่นกันสองคนเหรอ ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะ
มีไหม
ไม่มีจ้า
อ้าว เห็นนะมีขนม อร่อยอร่อยมาให้หนูกิน หนูอยากกินไหม
อยาก
อยากเหรอ
ใช่ ป๊าป๊าอาบอกว่าไม่ให้ เอาขนมจาก คนแปลกหน้านะ
ไม่เป็นไรเด็กๆ ขนมกินได้ อร่อยด้วย บ้านนะมีขนมอีกเยอะแยะมากมายเลย บ้านนาอยู่แถวๆนี้เอง ไปกันไหมล่ะ ป๊าป๊าอาร์ตมาแล้วเด็กๆ ทำอะไรกันอยู่
มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยหนีดีกว่า
เมื่อกี้มีอะไรกันน่ะเด็กๆ
เมื่อกี้มีคนแปลกหน้ามาให้ขนมพวกเรา
เอ้า แล้วหนูรับไว้เปล่า
ไม่
เด็กๆ ถ้ามีคนแปลกหน้ามา เราต้องส่งเสียงดังๆ ให้ผู้ใหญ่ได้ยินรู้ไหม อย่าไปรับของจากคนแปลกหน้านะ เพราะว่าขนมอ่ะอาจจะ มียานอนหลับก็เป็นได้ รู้เปล่า
รู้
รู้ไหม
รู้
เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติขึ้นนะ ไม่ใช่เรื่องจริง ใช่ไหม
ใช่
เป็นเรื่องสมมุติ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องออเดย์ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย